ลอยกระทงนี้รู้หรือยังครับ จะทำกระทงแบบไหนกันดี วันนี้เชฟมาสอนวิธีทำกระทงใบเตยครับ เริ่มด้วยนำใบเตยมาประมาณห้าอันนะครับ มาเรียงซ้อนกันให้เท่าๆกันเลยนะครับ ใช้ปลายของใบเตยนะครับ แล้วก็วัดดูความยาวประมาณห้านิ้วครับ ใช้ไม้บรรทัดมาทาบเลยครับ ได้ห้านิ้วปุ๊บก็ตัดออก ตัดต้นกล้วยมาเป็นฐานนะครับ และใช้ใบตองตัดวางข้างบน ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ กัดตรงกลางไว้เพื่อเป็นจุดมาร์กก่อนครับ แล้วก็ใช้ใบเตยที่เราตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย มาเรียงลงกลัดลงไปเลยครับ เอาใบเตยมากลัดซ้อนทับกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ไม้กลัดเนี่ยกลัดลงไปให้เป็นวงอย่างสวยงามให้เท่าๆกันเลยนะครับ ค่อยๆกลัดไปเรื่อยๆครับ พอได้ถึงครึ่งวงกลมก็จะดูสวยงามขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะ กลัดต่อไปให้ครบเลยครับ ชั้นต่อไปเชฟจะนำใบเตยมาความยาวห้านิ้วเหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้เราไม่ได้ใช้ตรงปลายแล้วนะครับ เราใช้ตรงโคนแล้ว ตัดให้เท่าๆกันออกมาเลยครับ แล้วก็มาจับจีบนะครับ ตามภาพเลยครับ นี่ม้วนเข้าง่ายๆอย่างนี้เลยครับ เอาไปตั้งเป็นวงในไว้วงที่สองนะครับ ทำไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเลยครับ ให้ครบวง วัสดุที่เลือกใช้เป็นใบเตยเนี่ย น่าจะหากันง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไปซื้อราคาค่อนข้างถูกครับ
โอ้ยเรื่องมันเยอะจังเลย อ๋อ
ค่อยๆกลัดไปนะครับ กะเว้นระยะให้เท่าๆกัน แล้วก็องศาในการเอียงเนี่ยให้เท่าๆกัน จะได้ออกมาสวยครับ นี่แหละครับ พอกลัดออกมาครบวงแล้วก็จะสวยงามมากเลยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาตกแต่งแล้วครับ ดอกไม้ที่หาได้ครับ แล้วก็สีสันให้ตัดกันกับสีเขียวของใบเตยนะครับ ตอนนี้ก็ตามจินตนาการของคนทำ แล้วก็ตามดอกไม้ที่เราหาได้เลยนะครับ จะแซมตรงไหน จะเหน็บตรงไหน อยากให้ช่วยรณรงค์กันด้วยนะครับ อย่าใช้เลยครับโฟม มันไม่ดีครับ เสร็จแล้วครับ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องไหมเล่า ถ้าคิดแบบไม่ออกก็ลองดูนะครับ เชฟจะลงให้ประมาณสามแบบ สลับวันกันอยู่ ยังไงเข้าไปเลือกกันได้นะครับ